วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวแดนสวรรค์บนดิน ดินแดนในฝันของใครหลายๆคนค่ะ และที่นี่ก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อีกหนึ่งในประเทศที่ใครต่อหลายคนต้องพ่ายแพ้ให้กับความงดงามของธรรมชาติที่นี่ค่ะ และทริปนี้เราได้ plan เที่ยวไว้ เก้า วัน แปด คืน จะพาไปชมทะเลสาบสีฟ้าใสราวกับกระจก เนินเขาเขียวขจี บ้านหลังน้อยๆที่กระจายไปทั่ว ดูแล้วน่าอยู่เลยทีเดียวค่ะ และจะพาไปชมเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาว กับดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นหลังคาของทวีปยุโรป ไปจนถึงชมความรุ่มรวยทางประวัติศาสตร์ ถ้าพร้อมแล้วออกเดินทางไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทริปนี้เราจะเช่ารถขับทั้งทริป และจะเริ่มเดินทางจากเมืองซูริก ขับรถไปเรื่อยๆ ไปยังทางตอนใต้ และวกกลับมาจบทริปที่ซูริกอีกครั้งค่ะ ในวันแรก route ของเราที่ plan ไว้คือ ออกจากสนามบินซูริก พร้อมกับไปรับรถที่เช่าไว้ แล้วก็มุ่งตรงไปยังเมืองซุก ตามด้วยเมือง Lucerne และจะพักค้างคืนที่เมือง Lucerne หนึ่งคืนค่ะ ส่วนเมืองซูริก เราจะเก็บเอาไว้เที่ยววันที่แปด ก่อนที่จะบินกลับไทยในอีกวัน เมื่อมาถึงเมืองซุก สถานที่ท่องเที่ยวที่จะแนะนำก็คือ เมืองเก่าซุก ซึ่งเมืองซุกนี้อยู่ห่างจากเมืองซูริกประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตร ขับรถใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ซุกเป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่ริมทะเลสาบ ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า แปดร้อย ปี เป็นทางผ่านของหลายๆเมือง เช่น จากเมืองซูริก หากไปเมือง Lucerne ก็ต้องผ่านเมืองซุกด้วยค่ะ เมืองเล็กๆแห่งนี้ เคยเป็นเขตปกครองที่มีรายได้เฉลี่ยที่น้อยที่สุดของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทว่าปัจจุบันคือเมืองที่รวยที่สุดของประเทศ และเป็นที่ตั้งสำนักงานใหญ่ของวิสาหกิจข้ามชาติหลายแห่ง แม้จะผ่านกาลเวลามาเนิ่นนาน แต่ยุคสมัยก็ได้ทิ้งร่องรอยไว้ให้เราได้ชื่นชม และเก็บเกี่ยวความประทับใจอย่างไม่สิ้นสุด โดยเฉพาะในเขตเมืองเก่าซุก ที่บรรยากาศของอาคารบ้านเรือน ยังคงความเก่าแก่แต่สวยงาม พื้นที่ปูด้วยหินจากยุคกลาง จัตุรัสที่มีน้ำพุโบราณประดับด้วยรูปปั้นอยู่หลายจุด ไปจนถึงทะเลสาบซุกที่สวยงาม และถูกโอบล้อมด้วยเทือกเขาที่อยู่ไกลออกไป ล้วนคือมนต์เสน่ห์ของเมืองเก่าแก่เล็กๆแห่งนี้ ว่ากันว่าพระอาทิตย์ตกที่ทะเลสาบซุกนั้น สวยงามที่สุดในสวิตเลยล่ะค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวต่อไปคือ หอนาฬิกาเมืองซุก แม้จะเป็นเมืองเล็กๆ ทว่าเมืองซุกนั้นอุดมไปด้วยสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายแห่ง ซึ่งแลนด์มาร์คที่รู้จักกันดีที่สุดก็คือ หอนาฬิกาเมืองซุก ที่มีความสูง ห้าสิบสอง เมตร สร้างขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม โดยนาฬิกาที่ติดตั้งอยู่เป็นนาฬิกาดาราศาสตร์ ที่สามารถบอกข้างขึ้นข้างแรมของพระจันทร์ และยังสามารถบอกวันในสัปดาห์ ซึ่งครั้งหนึ่ง หอนาฬิกาแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของกำแพงวงแหวน และเป็นทางเข้าเมืองเก่าที่มีป้อมปราการอีกด้วยค่ะ จากเมืองซุกเราจะเดินทางต่อไปยังเมือง Lucerne ด้วยระยะทางห่างเพียงประมาณ สามสิบ กิโลเมตร เมือง Lucerne เป็นหัวเมืองเก่าของสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นอีกเมืองหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวไทยนิยมมาเที่ยวค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งแรกในเมือง Lucerne ที่เราจะพาไปคือ สะพานชาเพล สะพานชาเพล หรือสะพานไม้แห่ง Lucerne เป็นสะพานไม้เก่าแก่อายุกว่า เจ็ดร้อย ปี ทอดตัวพาดผ่านแม่น้ำรอยส์ ซึ่งไหลผ่านตัวเมือง Lucerne สะพานความยาว สองร้อยห้า เมตรแห่งนี้ ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกถ่ายรูปมากที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ ที่ตัวสะพานมีภาพวาดเก่าแก่จำนวน หกสิบสอง ภาพ งานศิลปะเหล่านี้บรรยายเหตุการณ์ต่างๆของ Lucerne ย้อนไปถึงศตวรรษที่ สิบเจ็ด และบริเวณตรงกลางสะพานยังมีหอคอยกลางน้ำ เป็นสถาปัตยกรรมทรงแปดเหลี่ยม ซึ่งในปัจจุบันหอคอยแห่งนี้ถือเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเมือง Lucerne และมีร้านขายของที่ระลึกอยู่ภายในนั้นด้วยค่ะ แต่สะพานชาเพลที่เห็นในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นของที่สร้างขึ้นมาใหม่ หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม หากใครได้ไปเยือนเมือง Lucerne ก็จะต้องแวะเวียนไปถ่ายรูปที่สะพานชาเพลแห่งนี้เป็นที่ระลึกค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งถัดไปคือ อนุสาวรีย์สิงโตแห่ง Lucerne หรือที่เรียกกันว่าเลอวนเดงมาว เป็นประติมากรรมแกะสลักบนพื้นผิวหินทราย เป็นรูปสิงโตนอนรอความตายอยู่บนกองโล่และหอก ที่มีความยาวเกือบ สิบ เมตร อนุสาวรีย์แห่งนี้เป็นอนุสาวรีย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์ และเป็นหนึ่งในประติมากรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในยุโรป อนุสาวรีย์สิงโตแห่ง Lucerne ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด เพื่อเป็นสัญลักษณ์ให้ผู้คนระลึกถึงองครักษ์สวิสที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์คณะปฏิวัติ บุกพระราชวังตุยเลอรี่ ในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศส เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง เหนือสิงโตมีคติพจน์ภาษาละตินที่จารึกไว้ว่า Helvetiorum Fidei ac Virtuti อันหมายถึงศรัทธาและเกียรติของคุณสวิต ประติมากรรมรูปสิงโตนี้มีความประณีตงดงาม โดยใบหน้าของสิงโตนั้นแสดงถึงความเจ็บปวดก่อนสิ้นใจ นักเขียนชื่อดังอย่างมาร์คทเวนได้กล่าวถึงอนุสาวรีย์สิงโตแห่งนี้ว่า เป็นหินที่ดูเศร้าและสะเทือนใจที่สุดในโลก สถานที่ท่องเที่ยวแห่งถัดไปคือทะเลสาบ Lucerne เป็นทะเลสาบความยาว สามสิบแปด กิโลเมตร ที่มีความสวยงามด้วยน้ำสีฟ้าใส โอบล้อมด้วยอ้อมกอดแห่งเทือกเขา และอาคารบ้านเรือนรูปทรงน่ารัก อันเป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์ของเมือง Lucerne เมืองเก่าแก่ซึ่งเคยปกครองตนเอง ก่อนจะรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง และเป็นเมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองตากอากาศยอดนิยมอันดับต้นๆของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากเดินชมบรรยากาศรอบๆทะเลสาบแล้ว การล่องเรือชมความงามของทะเลสาบ Lucerne ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมเช่นกันค่ะ ในวันที่สองของการเดินทาง เราจะเดินทางจากเมือง Lucerne มุ่งหน้าสู่ยอดเขา Titlis ยอดเขาที่มีธารน้ำแข็งที่สูงที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมีจุดเด่นคือกระเช้าไฟฟ้า Titlis ลอดแอร์ กระเช้าไฟฟ้าหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาแห่งแรกของโลกนั่นเองค่ะ ยอดเขา Titlis ตั้งอยู่ที่เมือง Engelberge เป็นยอดเขาที่สูงที่สุดที่อยู่ใกล้กับเมือง Lucerne มีความสูงประมาณ สามพันยี่สิบ เมตร ทำให้บนยอดเขาอากาศหนาวเย็น และมีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปี เกิดเป็นทัศนียภาพอันงดงาม ซึ่งเป็นเสน่ห์ของยอดเขาแห่งนี้ การขึ้นไปชมความงามของยอดเขาแห่งนี้จะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปชมเท่านั้นค่ะ และด้วยแลนด์สเคปที่งดงามราวกับภาพวาดของยอดเขาแห่งนี้ จึงถือเป็นสวรรค์ของผู้ที่ชื่นชอบในการถ่ายภาพอย่างยากที่จะปฏิเสธได้ กระเช้าขึ้นสู่ยอดเขา Titlis ใช้เวลาโดยรวมประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า นาที โดยมีทั้งหมด สี่ สถานีด้วยกัน เริ่มจากสถานีล่างสุดคือที่เมือง Engelberge สถานีปลายทางคือ เคลอิน Titlis ซึ่งเป็นสถานีกระเช้าชั้นบนสุดนั่นเองค่ะ ด้านบนยอดเขา Titlis เป็นลานหิมะที่สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา และมีจุดถ่ายรูปสวยๆอยู่หลายจุด สามารถมองเห็นทัศนียภาพของหุบเขาลึกลงไปเป็นแนวยาว มีเทือกเขาแอลป์เป็นฉากหลังสุดอลังการ นอกจากทัศนียภาพสวยๆที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้ว บนยอดเขา Titlis ยังมีกิจกรรมให้ทำหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น Ice Flyer มีลักษณะเป็นกระเช้าห้อยขา Titlis Cliff Walk เป็นสะพานเหล็กขึงสลิง ตั้งอยู่ระหว่างหน้าผาที่มีความสูงจากพื้นล่างถึง ห้าร้อย เมตร และ Titlis Glacier Cave เป็นถ้ำใต้ธารน้ำแข็งความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร เมื่อลงจากยอดเขา Titlis เราจะเดินทางไปยังเมือง Interlaken ที่เป็นที่พักของเราในคืนนี้ค่ะ ระยะทางจาก Titlis ไป Interlaken ห่างกันราว เก้าสิบ กิโลเมตร แต่ว่าระหว่างทางเราจะแวะเที่ยวกันที่หมู่บ้าน Iseltwald เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสค่ะ Iseltwald เป็นหมู่บ้านเล็กๆในอ้อมกอดของทะเลสาบเบรียน ทะเลสาบที่ได้ชื่อว่ามีความสวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และยังเป็นโลเคชั่นที่ใช้ถ่ายทำซีรีส์เกาหลีชื่อดังอย่างเรื่อง Crash Landing on You หรือชื่อภาษาไทยคือ ปักหมุดรักฉุกเฉิน โดยมีฉากสำคัญคือสะพานท่าเทียบเรือที่พระเอกในเรื่องนั่งเล่นเปียโนนั่นเองค่ะ ภายใน Iseltwald ยังคงบรรยากาศหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ และมีร้านอาหารอยู่เพียงไม่กี่แห่ง เหมาะสำหรับคนที่ชอบความสงบ สันโดษ ที่คนนิยมแวะมาเดินเที่ยวเมื่อมาถึงเมือง Interlaken ค่ะ จาก Iseltwald ไปยังเมือง Interlaken ใช้เวลาขับรถราวๆ สิบ นาทีเท่านั้น เมื่อมาถึง Interlaken ซึ่งเป็นเมืองทางผ่านขึ้นสู่ยอดเขาจุงเฟราที่มีชื่อเสียงแล้ว ยอดเขา Harder Kulm ถือเป็นหนึ่งในยอดเขาชมวิวของสวิตเซอร์แลนด์ที่ขึ้นได้ง่ายที่สุด และใช้เวลาน้อยที่สุด ด้วยการนั่งรถรางขึ้นไปเพียง สิบ นาทีเท่านั้น ทว่าความงดงามของวิวนั้นก็งดงามไม่แพ้ที่ใดค่ะ ความโดดเด่นของยอดเขา Harder Kulm มีจุดชมวิวมุมสูงที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเล สามารถมองเห็นวิวตัวเมือง Interlaken ได้แบบพาโนรามา โดยด้านซ้ายเป็นวิวทะเลสาบเบรียนส์ ส่วนด้านขวาเป็นทะเลสาบทูน ที่ถูกโอบล้อมไปด้วยภูเขาสูงตระหง่าน ที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างไอเกอร์ เมิร์น และจุงเฟา สิ่งที่โดดเด่นและดึงดูดให้ผู้คนเดินทางขึ้นมายอดเขาแห่งนี้ก็คือ สะพานชมวิวที่ยื่นออกไปจากด้านหน้าผานั่นเอง จากตรงนี้สามารถมองเห็นทะเลสาบทั้งสองแห่ง และภูเขาทั้งสามได้อย่างชัดเจน นอกจากจุดชมวิวที่สวยงามแล้ว บนยอดเขา Harder Kulm ยังมีร้านอาหาร Harder Kulm พาโนรามา ให้บริการอาหารหลากหลาย พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวให้ได้ดื่มด่ำกับทิวทัศน์กันอย่างเต็มที่ค่ะ จากยอดเขา Harder Kulm เราจะไปที่เมือง Interlaken ค่ะ ซึ่งเป็นเมืองตากอากาศเล็กๆ ติดกับเทือกเขาแอลป์ ถือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยเป็นเมืองทางผ่านที่จะขึ้นไปยังยอดเขาจุงเฟราอันโด่งดังนั่นเอง เมือง Interlaken เริ่มเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยว มาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า สืบเนื่องจากจิตรกรชาวสวิสหลายคนได้วาดภาพทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองแห่งนี้ จนเผยแพร่ออกไปสู่สายตาผู้คน จึงมีนักท่องเที่ยวจากยุโรปเริ่มเดินทางมาพักผ่อนที่นี่ และเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ หลังจากที่สถานีรถไฟเมือง Interlaken เชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟส่วนอื่นๆของประเทศ ด้วยธรรมชาติที่สวยงาม บวกกับภูมิศาสตร์ของเมืองที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างทะเลสาบทุน และทะเลสาบเบรียน โดยมีแม่น้ำอาเรเชื่อมทั้งสองทะเลสาบผ่านกลางเมือง ทำให้ Interlaken กลายเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมอันดับต้นๆ ที่ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนหลังคาของทวีปยุโรปแห่งนี้ค่ะ ติดตามผลงานของ PALANLA ได้ทุกช่องทางที่ YouTube Facebook และเว็บไซต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ